ปาด พอเลยเนาะ
ครับ เหยียบเลยไอ้ตีน
ใส่ฉันได้เหยียบ เห็นอยู่ อุ้ยจุ่มใหญ่คัก เห็ดละโงกส้ม ดอกสีส้มจ้ะ
เต็มกำมือเลยเนาะ
จ้ะ สี่จูมจ้าเห็ดละโงกเหลืองจ้ะ มื้อนี้เลาะป่าล่างเด้อจ้ะ เห็ดเผิ้งเขาจ้ะปาด
ดอกใหญ่ขนาดเลยเนาะ
จ้ะ
เห็ดผึ้งไข่เนาะ
จ้ะ
ดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามารับชม คลิปเลาะป่ากับสาวนางจ้ามื้อนี้สาวนางก็ได้เดินทางเข้าป่าหาเก็บเห็ดจ้ามื้อนี้มาทางป่าล่างบ้านหนองเม็กเด้อจ้า ตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้ามาในเสาร์ของวันที่สองกันยายนจ้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้าไปลุ้นไปชมนำสาวนางเบิ่งว่ามื้อนี้มาเลาะป่าล่างสิมีเห็ดหยังให้เก็บแหน่เนาะ
แม่นครับผม
ไปกันเลยจ้า
ไปกันเลยครับผม สองจูง
เห็ดละโงก เห็ดละโงกแดงจ้ะ
ไข่มันตัวไหน
แม่นบ่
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 บ่แม่น
บ่แม่นเด้อ อยู่นำกันเด้อ เห็ดละงาบ ต้องเบิ่งให้ดีจ้ะ เพราะว่าไข่เห็ดละโงกเพิ่นสิเกลี้ยงจ้ะ บานหนึ่งจ้ะ เห็ดผึ้งไข่จ้ะ
หมู่หนึ่งครับผม หมู่บ่ใหญ่ปานใดเนาะ
จ้ะ เห็ดเพิ่งเขาจ้ะป้าด
ดอกใหญ่ขนาดเลยเนาะ
จ้ะ
เห็ดผึ้งไข่เนาะ
จ้ะ
สี่จูม
เห็ดเพิ่งนิดหน่อยจ้ะ
ดอกหนึ่งครับผม
ข้าไล่เลือดจ้ะ อุ้ยเห็ดเพิ่งไข่จ้ะ เขาไข่เด้อจ้ะ ยังแข็งดีอยู่จ้ะ สองดอกจ้ะ เขาหน่อย
เห็ด เห็ดผึ้งเขาหน่อยเนาะ สองดอกครับผม เห็ดกอครับผม
เพิ่งคัดลายเลือดจ้ะ บานหนึ่งจ้ะ อุ้ยสอง
แฝดเนาะ
จ้ะ
แน่หน่อยครับผม ดอกหนึ่งครับผม กอแดงแกงหวานครับ
อีตันจ้ะ นางตั้น
กระตันเนาะ
จ้ะคนละ
สองดอกเนาะ
จ้ะ ดอกหน่อยหนึงจ้ะ เห็ดของ หวายจ้ะ นี่ดอกนึง คุ้มนิดๆเด้อจ้ะนี่ อู้ยดอกงามแม่งจ้ะ เมื่อนั้นเอาไปหนึ่งก่อยแสบอยู่เนาะ
ครับ
ขามันยำปุดปุดดีจ้ะ นั่นเด้อดอกนึง เอาไปหนึ่งก่อยเนาะ
ครับ สองบานครับผม
ขาเพิ่นสิขมจ้ะแต่ว่าดอกเพิ่นบ่ขมจ้ะ เห็ดอันนี้เกิดเนาะ
ครับ
นี่เห็ดตรงกับผล แสบคือกันไหม ปุ่นดอกนึง
บีดสองดอก อีกสาม สามดอกเลย
โอ้ย เห็ดอันนี้เกิดก็ดีคือกันนั่น เอาไปหนึ่งไว้ก่อย บ่ขมแห้งคือเห็ดยูคาเนาะ
แม่นครับผม
ขมแสบจ้ะ ขมสำหวายจ้ะ
ไว้ยังคุ้มกว่านี่เนาะ
จ้ะ อ๋อ
ต่อเลยครับผม
เจ้านางมักมักเด้อจ้านี่เห็ด เพราะว่าขมบ่แห้ง ขมแสบเนาะ
ครับ
อืมดอกใหญ่นี่ที่แสบตัดขาออกหลายๆเอาดอก
จังบ่ขมแห้งเนาะ
จ้ะ เพราะว่าดอกมัน บ่ขมดอกมันแสบ
ก้อยแซ่บขนาดนี้เนาะ
จ้ะ
แบบบ่ต้องใส่บีเลย
พี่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  โอ้นี่ทั้ง ทั้งจอมปลวก พี่ อืม มึงนี่ ยาวเลยจ้า พี่ ไปใส่ ตัวทั้งนี้
อยู่ทางหลังทางหลัง ทางหลังนี่ นี่ เห็ดผึ้งเขากำครับผม
อุ้ยขา
หมูใหญ่หนึ่งเนาะ
ไม่หลุดเลยบ่ อุ้ย คือเกิดหลายเถอะเนาะ เกิดหลายแห้ง นี่อันนี้มากัน เนี่ย หลุดเลย ขามันมืน ขามืน
ต่อเลย
ลุยลุยเลย ขามันก็แสบอยู่เลย มันยำปุดปุดดีเนาะ
ครับ นั่นดิ
ดอกน้อย พูดกลางคอนเบิ่ง
ดิ
แม่นแม่นบ่
แม่นอยู่ หมู่หนึ่งครับผม
หลุดมือแล้ว บานยังแข็งดีอยู่ ท้องยังขาวอยู่
เห็ดมันปูครับผม
อุ้ยพูนเห็ดเพิงเขากำ เอ้าเห็ดมันปูอยู่ไหนก็มี เขากำดอกหนึ่งจ้ะ
ครับ
เขากำจ้ะเอ้า ยืมกันกับเห็ดอีตะ
ได้ปะ
ได้อยู่ เห็ดเขาไข่โพนจ้ะ อุ้ย ปาด <laughs> ขา คือหยาวงามแท้ ตำปนเนาะ
ครับ
จุ่มหนึ่งจ้ะ ขาเป็นหมื่นแฮะ ขาหมื่น
สิปลาดอกหลายๆในเพราะว่าขามันคมแห้งเนาะ
จ้ะ คมบ่แห้งคมหน่อยนึง
อุ่นตานะ
พี่พี่ จุ่มนึง ครับ คักแน่จ้ะ เห็ดอันนี้คือเกิดคักแท้ ขาเพิ่นคือคมบ่แห้งดอกจ้ะ บ่ทอเห็ดลูกขาเนาะ
แม่นครับผม
เห็ดลูกขานี่โอ้ย ผู้บ่มักกะหวานขมติดปากติดคอ
ตัวนี้กินหนาบ่ขมเนาะ
จ้ะ ตัวนี้แสบขมแสบเนาะ
ครับ
แสบพอดี เพราะว่าสาวนางเอาไปหนึ่งก่อยกินได้เด้อจ้ะ มื้อนี้ก็สิเก็บไปหนึ่งไว้อีกเนาะ
แม่นครับผม
หนึ่ง อุ้ยผุดแม่นเบิดผุดปุ้ยผุด เกิดคักแท้ เห็ดขมเกิดก็เอาเห็ดขมนี่ละ มาแต่กินได้เอาเบิดเนาะ
ครับ ต่อเลยเนาะ
ต่อต่อ บ่แม่นสิเต็มตาในหมู่นี่เลยบ่นี่ เห็นบ่
เห็น
เพราะว่าดอกเพิ่นสีดำ
โอ้หลายคักขนาดเนาะ จนสิเต็มตาพี่น้อง
ของทั้งที่ อู้ จุ่มพูนคือคักแท้ พูน จุ่มหนังคือคักแท้บ้าว ป้าด
อืม
จุ่มนั่น คัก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  เอาเอาจุ่มใหญ่ก่อน
อ๋อตุ่ม
คักแน่แท้
อุดตูดอีเตกอยู่เนาะ
อู้ยพี่
อี
พูด อุ้ย เอาเมื่อใดบ่นี่ <laughs> คือคักแท้ อุ้ย ขาเพิ่นอยากป่าฉาในเด้อจ้ะ
มันเหนียวเนาะ
มันเมิน
มื่นบ่
เมินถึกน้ำ ฝนตก เดือกเอานะ
ครับ
เออตัวใดท้อง เหลืองเหลือง เด็กโง่ นี่ดอกจังสีได้นี่ เพราะว่าดอกมันบุขม นี่อู้ กินได้กินสมใจแล้ว เอาพี่พี่ เอาพี่ก็ ป๊าด คือคักแต่ผลทั้งหนาผลไม่ติด จุ่มใหญ่ๆ แสบก็เฮ็ดอยู่ขาเนาะ
แม่นครับผม
เฮ็ดขม บ้านเจ้านางเอิ้นเฮ็ดผึ่งหวายจ้ะ สิแสบเด้อจ้ะนี่ แสบกว่าเฮ็ดอยู่ขาจ้ะ เฮ็ดอยู่ขาปูบ่มักก็ว่าขมแห้งเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับผม
ตัวนี้เอาไปแกงแบบใส่ข้าวเบื่อยานางจ้ะ เอ้าเฮ็ดลังแหล่บ่นี่บ่าว แม่น
แม่น โผล่มาจั่งใดน้อดอกเดียว
คืออยู่นำ คืออยู่นำกัน
จุ่มหน่อยมันเนาะ
จ้ะ
ระวังด้วยหวา หวาย หวายน้ำ
เต็มตาเนาะ พี่พี่พี่ อุ้ยน้ำ น้ำไหว
แขนนกยูงครับผม
ผึ้งไว้น้ำต้น
ป้าพี่น้อง แบบร้ายเลยครับ เหมือนที่เราสาวนางเพิ่นเก็บ เต็มตาแล้วพี่น้องใส่ถุง ออกหลายแห้งเนาะ
จ้ะ อืมเปื่อย
เห็ดผึ่งเขากำครับ เห็ดกุนตัน อยู่นำกันกับเห็ดผึ่งขมเนาะ
จ้ะ
เห็ดละโงกบานครับผม
อุ้ย โอ้ตัวนี้คือเป็นตาแสบ ขาใหญ่ฮะ อุ้ย อุ้ย งามแห่งจ้ะ
ขาวอวบเนาะ
จ้ะ ปาด มันกี่พุ่นไฟไหมบ่ นี่ เดี๋ยวนะ สี่จูมจ้าเห็ดระโงกเหลืองจ้ะ มื้อนี้เลาะป่าล่างเด้อจ้ะ
พอแล้วครับผม หมู่หนึ่งครับผม
ปาด พอเลยเนาะ
ครับ เหยียบเลยไอ้ตีน
ใส่ฉันได้เหยียบ เห็นอยู่ อู้จุ่มใหญ่ครับ เห็ดระโงกส้ม ดอกสีส้มจ้ะ
เต็มกำมือเลยเนาะ
จ้ะ
เห็ดปวกครับผม
สองดอกเนาะ
ครับ
เห็ดปวกอันนี้คือสองดอก เห็ดปวกขาว
เห็ดระโงกเหลืองเนาะ
จ้ะ เป็นสีเหลืองสองจูมจ้ะ เอาเอาไว้
เห็ดปวกครับผม
สองดอกเนาะ
ครับ
เห็ดปวกอันนี้คือสองดอก เห็ดปวกขาว จ้ามาเบิ่งผลงานของเฮามื้อนี้จ้ะ มื้อนี้ก็อลังการอีกแล้วจ้ะแต่ว่าเป็นเห็ดขมจ้ะขมขมนิดๆเด้อจ้ะนี่ขมบ่แห้งจ้ะขมคล้ายๆหวายจ้ะบ้านเจ้านางก็สิเอิ้นเห็ดผึ้งหวายจ้ะ เต็มสองตาได้ใส่ถุงจ้ะตัวนี้ก็สิเป็นเห็ดผึ้งรวมเห็ดละโงกจ้ะ จ้าถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกับช่องเลาะป่ากับสาวนางในเด้อจ้ะ สุดท้ายนี้สาวนางก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังแรงใจจ้ะทุกการติดตามทุกการรับชมที่มอบให้สาวนางจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้สาวนางขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะพบกันมื้อหน้าคลิปหน้าจ้า